โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมอาชิตะ และวันนี้ ผมจะมาพูด อยู่สองเรื่องนะครับผม เรื่องแรกที่ผมไม่ได้ลงคลิปและเรื่องที่สอง ผมอาจจะเปลี่ยนเกมเล่น ย้ำนะว่าอาจจะ ก็ คือ ที่ผ่านมานี่คือแบบ โคตรแย่เลย คือมาเข้าเรื่องแรก เรื่องแรกเหตุผลที่ผมไม่ได้ลงคลิปเพราะหนึ่ง โทรศัพท์ผมพังฮะ ใช่ครับ โทรศัพท์ผมพัง และทีนี้ผมต้องแบบไปซ่อมแล้วรอนานมาก ได้เมื่อวานนี่แหละผมก็ นี่อยู่ ผมเลยคิดว่าจะทำคลิปวันนี้เลยแล้วกัน คือ พังมันจะแบบ ค่อยว่าแบบไม่ได้หน้าไม่ได้หน้าจอแตกหรือไม่ได้อะไรนะ คือ คือหน้าจอมันหลุดออกจากโทรศัพท์อะ เข้าใจไหม อ่า เผื่อคนไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ ก็ตามนั้นแหละฮะ ก็ โคตรแย่เอาจริง ที่ผมแบบ ซ่อมใหม่ โอ้โห บอกเลยกลับมาใช้ไม่ได้เล่นเป็นเดือน โอ้โห ไม่ชินเลย <laughs> เอาจริงโคตรไม่ชินเลย แล้วแบบ โคตรแย่เอาจริง นี่คือ แบบ ที่ผมหายไปไม่ได้ลงคลิป ไม่ใช่ว่าผมขี้เกียจหรืออะไรหรอกครับ โทรศัพท์ผมพังฮะ ก็ ก่อนนะ มาเรื่องที่สอง ก็คือ อาจจะเปลี่ยนเกมเล่น คือผม ผมก็นั่งคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ถ้าเราแบบ ถ้า ถ้าสมมติว่าเราแบบ เปลี่ยนเกมเล่น แบบจะชอบไหม อย่างเช่นอาจจะแบบเล่น Roblox บ้าง เล่น Free Fire บ้าง หรืออาจจะเล่นเกมอื่นบ้างเงี้ย แทนแบบวันอังคารกับวันพุธน่ะ คือแบบ ฟัน อย่างเช่นว่าแบบ ทุกคนอาจจะเห็น Minecraft ใช่ไหมทุกคนอาจจะเบื่อ Minecraft ของผมแล้วใช่ไหม ใช่แล้วคือจะบอกว่าช่องผมก็อย่างนี้ครับคลิปแบบ เงียบๆแหละครับ แบบสไตล์แบบน่าเบื่ออย่างนี้ฮะ ก็ อย่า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  อย่าเพิ่งไอ้นี่กันนะครับผม คืออยากจะบอกว่าแบบ ยังไงอะ โอ้ไม่ได้เตรียมคำพูดมาซะด้วย โอ้ตาย มันก็ไม่ใช่ว่าแบบ แต่นี่คืออยากเล่นเกมอื่นอยู่แต่ว่า ผมกะไว้ว่า Minecraft จะลงสัก สิบถึงยี่สิบ อี พี เนี่ยก็จบเลย เพราะว่า เข้าใจไหมของของช่องอื่นเขาน่าสนใจกว่า อย่างเช่นรีวิว mod หรือว่าเอา mod มาเล่น เอาชีวิตรอดเงี้ย แต่ของผมมันแบบ ไม่มีอะไรเลยแค่ shader เฉยๆ แล้วก็แบบ ยังไงอ่ะ เขาเรียกว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ เออเอออย่างนั้นแหละ น่าเบื่อ มัน มันน่าเบื่อ <laughs> ก็นะ แล้ว ผมว่าก็อยากจะเล่นเกมอื่นอย่างเช่นอาจจะเล่น Roblox เนี่ย แต่ว่า แต่ Roblox ผมว่ามันแหลกนะ เอาจริงๆของผม คือมันแหลกมากๆเลย คือแบบ จะเล่นดีเหรอ มัน มันแหลกจัดๆเลย ก็นะ อาจจะไปเล่น Free Fire บ้าง อาจจะเล่น Call of บ้าง แต่ Call of นี่ก็โอ้โห แต่วันเสาร์อ่ะ ผมก็ยังจะลงเหมือนเดิมนะ เกม พวกเกมใน Play Store พวกเกมแบบ อาจจะเกมใหม่บ้าง เกมเก่าบ้าง ก็พยายามหามาเล่นอยู่นะครับผม นี่แหละฮะ สองเรื่องที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็ ต้องขอโทษและขออภัยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปนานหรือหายไปนาน ที่จริงไม่ได้ขี้เกียจหรือว่าแบบไม่อยากลงคลิปเลย ไม่เลยครับผม ติดอย่างเดียวคือโทรศัพท์ผมพังฮะ โอเคผมจะถนอมใช้และแบบว่าใช้แบบรักษามันอย่างดีแล้วทีเนี้ย ก็ วันนี้วันอะไรวะ วันอาทิตย์เหรอ ใช่ ถ้าวันนี้วันอาทิตย์ วันอังคารไม่รู้สิ วันอังคารอาจจะลง Minecraft มั้ง หรืออาจจะลง เอ่อ เกมอื่นก็ไม่รู้นะ ถ้าใครอยากให้ผมเล่น Minecraft ก็คอมเมนต์มาได้ครับ หรืออยากให้เล่นเกมอื่นก็คอมเมนต์มาเยอะๆเลย อยากให้เล่นเกมอะไร ก็ก็คอมเมนต์มาแล้วกัน ถ้า ถ้าสมมุติว่าไม่มีคนดู ผมรู้แหละ ลงคลิปนี้อาจจะไม่มีคนดูแหละ หรือว่าอาจจะแบบแค่คนผ่านเข้ามาดูเฉยๆ ก็ <laughs> จะพูดอะไรดีอะ ก็ขอโทษแล้วก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับ ก็แบบ ไม่ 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 ยังไงอะ คือแบบ เออ พูดไม่ออกเลย เออ โอ้ ก็สำหรับวันนี้ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็ประมาณว่า อย่าโกรธเคืองกันนะครับผม ไม่ได้ลงคลิปนาน ถึงจะไม่มีคนดูก็เหอะ บ๊ายบาย